สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องโท Channel นะครับ วันนี้เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ มีอีเวนต์จี้เครื่องรางเข้ามานะ เป็นจี้เครื่องรางฮาโลวีนนะครับผมก็มีหมีเจ้าของอาคาร นี่นะ แป้นสปริงฮาโลวีนนะครับ เครื่องขยายหลุมดำแม่นยำฮาโลวีน หมวกฟาโลฮาโลวีนนะครับ แล้วก็บัตรเชิญฮาโลวีนนะครับ คือบัตรเชิญเนี่ยมันเชิญแค่สี่สิบเปอร์นะ แล้วตกเมืองก็ไม่ได้เงินคืนนะครับ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ กิจกรรมการเล่นก็ประมาณนี้ ความสามารถก็ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ ทุกคนก็จะรู้กันแล้วล่ะ ไป เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลย เดี๋ยวผมจะลองสุ่มสัก สองพัน นะครับ คือ ไอ ดี เนี่ยเป็น ไอ ดี ไอ ดี รองของผมนะ มันขาดแค่หมีเจ้าของอาคารนะครับ ที่ยังไม่มี ใครที่มีอยู่แล้วนะ อีเวนต์นี้ก็ข้ามไปได้เลยนะครับผม แต่ถ้าอยากจะ อยากจะสะสมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็หาได้หาได้ เอ้ย เอ้ย อย่าเพิ่ง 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 อย่าไปกด <laughs> มือลั่นไปกดห้าสิบเพชรนี่ อันนี้เลยนะ เดี๋ยวเปิดของรองก่อนนะ ของดองนี่ ยังเลยนะ ยังไม่ชิ้นส่วนเลยอะ ชิ้นส่วน เอ ยังไม่มาเลยอะ เอ๊ ของดองเงียบกิ๊บเลยนะ อ่ะ ได้ชิ้นส่วน เอ มาแล้ว อ่า ชิ้นส่วน เอ อีก เริ่มมาละ เริ่มมาละ ต่อไปก็ พวก A บวก พวก S แล้วล่ะ ยัง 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 ยังไม่มานะ อ่ะ หมดแล้วนะครับของดอง หืม มี ยี่สิบเก้า บาทให้สุ่มด้วยนะ แม่ ยี่สิบเก้า บาท ลองไหมอ่ะ เดี๋ยวก่อนดีกว่า เฮ้ย หรือว่าจะลองเติมก่อนดี อ่ะ เดี๋ยวลองเติมก่อนดีกว่า ว่า มันจะได้อะไรนะ เดี๋ยวผมลองเติมให้ดูนะ ร้านค้า ยี่สิบเก้า บาท โชว์เข้าไป มันสุ่ม มันสุ่ม เอ ด้วยเหรอ โห ถ้า ถ้า <laughs> ผมกดไปแล้วอะ เพิ่งเห็นนะ มันมีสุ่ม เอ ด้วย โอ้โห อืม นี่ถ้าเห็นว่าสุ่ม A ด้วยนี่ไม่ซื้อนะ ผมคิดว่ามันน่าจะได้ A แหละ อ่ะ เปิดเลยนะครับ เผื่อมันได้ A บวก นั่นไง ได้ A จ้า อย่าไปเติมนะครับ ยี่สิบเก้า บาทเนี่ย โอกาสที่มันจะได้พวก A บวกหรือ S นี่ยากอยู่นะ อืม มา เริ่มสุ่มนะครับ มีเพชรอยู่ สามพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวผมลองสุ่มไปสัก สองพัน ก่อนนะ ถ้า ถ้ามัน work ค่อยไปต่อนะครับ แต่ถ้าไม่ work นี่ อาจจะต้องหยุดนะ อืม มาไหม โอ้โห แสงมานะครับ แต่ว่า แสงมาแต่แม่ A บวกไม่มานะ มาไหม อ่ะ A บวกมาละเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ลูกอม เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกอมนี่คืออะไรวะเนี่ย มาไหม ไม่มา ไม่มา ใครที่อยากได้แปนเลดมอนนะครับ อีเวนต์นี่แหละ เหมือนจะมีแปนเลดมอนมาใช่ไหมเมื่อกี้ จำไม่ได้ <laughs> คะแนน lucky เต็มละ อืม เราหมดไปสี่ร้อยแล้วนะ ฟ้าบ เอ๊ คะแนน lucky อ่ะ ได้มาแล้ว A นะ เดี๋ยวไปดูก่อน เหมือนผมว่ามันมีแปนเลดมอนมาอยู่นะ เอ้า เฮ้ย ตอน ตอนที่ผมดูในประกาศ ครั้งแรกอะ เหมือนเห็นแปนเลดมอนมาอยู่นะ เดี๋ยวนะ อ๋อ สุ่มแจก monster สีส้ม <laughs> เดี๋ยวนะ ผู้เล่นใช้จ่าย หนึ่ง เอส ขึ้นไปมีสิทธิ์ลุ้น อ๋อ หนึ่ง เอส ขึ้นไป เมื่อกี้เราซื้อไป ยี่สิบเก้า บาทเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ลุ้นสินะ อ่ะ เติมไปแล้วใช่ไหม เอาเป็นว่าเราก็ มีสิทธิ์ลุ้นแล้วกัน หนึ่งเหรียญ ยี่สิบเก้า บาทก็น่าจะหนึ่งเหรียญนะที่เราเติมไป ไป สุ่มต่อ เฮ้ย ลืมไปดูว่า เราได้อะไรมา ครับ อ๋อเราได้หลุมดำแม่นยำอู้หาหกอันเลยเหรอ หาไอ้บวกเนี่ยหลุมดำแม่นยำหกอันเลยนะ โอ้โหส่วนเอสนี่หาสามชิ้นนะครับ แต่ถ้าได้ห้าชิ้นนี่แลกแลกบัตรเชิญได้เอ้ยถ้าได้สามชิ้นแลกบัตรเชิญได้ หมวกฟาโลสี่ชิ้นโอเคไป ไปลองสุ่มอีกสักหน่อยหนึ่ง มาไหม ไอ้บวกไม่มา เอ้ยเงียบกิ๊บ โอ้โห มันจะยากอยู่นะ เอสไหมลูกเอสไหม เอสแต่ไม่ใช่ไม่ใช่วัตถุดิบนะ เอ เอ นี่เหมือนจะเอาไปรวมได้นะครับ อืม โอ้โห เงียบดีจังเลย มาไหม เออไม่มาเลย โอ้โห เงียบกิ๊บ อยากที่สุ่มหน่อยแม่ เดี๋ยวลองไปสุ่ม ตรง ตรงจี้บ้างนะครับมา มันจะแตกต่างกันไหม เออเหอ ออกยากอยู่นะ เรามีสามพันเจ็ดใช่ไหมตอนนี้เราสุ่มไปเท่าไหร่เนี่ย พันหนึ่งร้อยแล้ว เอ โอ้ยชวนอะไรตอนนี้ มาไหม เอสลูกโอ้ยเอส โอ้เอมารัวๆเลยจ้า อืม เอบวกแต่ไม่ใช่จีวัตถุดิบนะ เนี่ยเต็มมือแล้ว เฮ้ยชวนอะไรนักหนาเนี่ย ไม่มาเลยนะ อ่ะสุ่มต่อ โชว์เข้าไป ยากอยู่นะอีเวนต์นี้ เออ อืม โอ้ยเรียงหน้ากันเชิญเลยมา <laughs> เชิญเลยนักหนาเนี่ย อืม อีเวนต์ก็ออกยากนะ โอ้ตรงไหนก็เหมือนกันครับถ้ามันไม่ออกมันก็ไม่ออกนะ เดี๋ยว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 ขายกัน ย้ายที่สุ่ม <laughs> ย้ายที่สุ่มมันไม่ออกอ่ะตรงนั้นอ่ะเราก็มาสุ่มตรงนี้เถอะตรงนี้ยังได้ A บวกมาตั้งชิ้นหนึ่ง เอาหน่อยเฮ้ยเอ้ยไม่มาเลย ออกยากแท้ โอ้เอมารัวๆนะ โอ้เออีกแล้ว เอมาเป็นคันรถเลยเอบวกไงลูกโอ้ย ไม่มาเลยอะเอบวกเนี่ยออกยากโคตรๆอะ ผ่านไปแล้ว สองพัน ได้ A บวกมาชิ้นเดียวโอ้โหอะไรวะเนี่ย ดวงดีแท้เรา โอ้โห โอเอมา อืมคะแนนลัคกี้ก็ก็เงียบไปนะ A บวกไม่โผล่เลยในคะแนนลัคกี้เนี่ย อุ้ยเอสเลยแต่ไม่ใช่วัตถุดิบนะ เดี๋ยวไปดูรวมก่อนนะว่ามัน มันมีรวมไหม อ๋อมีรวมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปอัพมาก่อนนะ มาผมก็ไปอัพมาแล้วนะ เดี๋ยวจะลองรวมดูนะครับ ดูซิว่า มันมีโอกาสที่จะได้อะไรบ้างมีรองเท้าป้องกันนะครับ jetpack เคาน์เตอร์ถุงมือไททันอุปกรณ์เขียนแบบบรรณาราสเก็ตจรวดสมุด อัญเชิญเทพิทักษ์อุปกรณ์เขียนแบบผู้ชนะแล้วก็เครื่องควบคุมเวลา อืม อยากได้รองเท้าป้องกันนะ ไอดี ไอดีรองผมเนี่ยยังไม่มีรองเท้าป้องกันเลยไป อืมเครื่องควบคุมเวลา ผมว่ามารัวๆแน่เครื่องควบคุมเวลาเนี่ย ไป ชิ้นที่สองนะครับ อืมสเก็ตจรวด ยังไม่ซ้ำกันเลยนะ คู่ที่สามนะครับ ไป โอ้ยวันฮันลาไม่ยังไม่ซ้ำกันเลยนะสามคู่ ไปลูกไปโชว์เริ่มซ้ำแล้วเริ่มซ้ำแล้วไป เออ สี่อันบนมาครบเลยสี่อันล่างนี่เงียบกิ๊บเลยนะ ไป เสียนบนเฮ้ยโอ้ยวันหันลา แม่ ถอยต่อกันรัวๆเลยเชียว มา เออเครื่องควบคุมเวลาโอ้โหรวมไปกี่คู่วะเนี่ย โอ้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 ย มา เออไม่ได้แถวล่างเลยนะ รวมไปหลายคู่อยู่นะหกเจ็ดคู่อะ ไม่ได้แถวล่างเลย โอเคนะครับผมอีเวนต์นี้ก็จะประมาณนี้นะ ใครที่อยากจะลุ้นแปนเลดมอนนะครับ แปนเลดมอนฮาโลวีนก็เติมนะครับยี่สิบเก้าบาทแต่ถ้าใครไม่อยาก <laughs> ไม่อยากได้หรือมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเติมนะครับอีเวนต์นี้ใครที่ขาดอะไร ขาดอะไรกันก็ตามหานะครับแต่ถ้า มีอยู่แล้วก็ข้ามนะครับเก็บเพชร ไอ ดี หลักผมก็คงจะเก็บเพชรนะครับ เพราะว่าของผมมีหมดแล้วอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย